เราจะอยู่กับเจ้า ZX6R เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับคิดมานานแหละว่าจะอัพดีไหมดูเป็นคันหนึ่งไว้หูยพิธีการรับรถหูรถเยอะจัดนะครับ
เย้เสียงตัวพันนะครับน้องๆสอบตัวพันแล้วมีอะไรปะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motoplaza กันอีกแล้วนะครับผมโอ้สำหรับวันนี้เราก็กลับมาอยู่ที่เดิมกับรถคันเดิมแล้วครับหลายคนก็ถามแล้วครับถามอยู่นั่นนะครับว่าถ้าไม่ทำคลิป ZX6R แล้วหรอเป็นคลิปช่อง Motoplaza Big Bike ไม่ทำแล้วหรอจริงๆนะทุกคนอย่างที่บอกไปหลายๆคลิปว่าผมทำไปโอ้ย700-800 คลิปแล้วนะใครคิดถึงก็กลับไปดูคลิปเก่ากันได้เพราะว่าก็อยากจะเปลี่ยนให้แบบว่าหลายๆคนแบบไม่เบื่อกันไงเพราะว่าช่วงทำบิ๊กไบค์คนก็เบื่อกันใช่ไหมล่ะในช่วงนี้วิวมันก็น้อยอ่ะสำหรับวันนี้นะครับเราก็กลับมาสู่ถิ่นเดิมแต่ว่าวันนี้บอกเลยว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะวันนี้เนี่ยเรามากับเจ้า ZX6 แต่ว่าเราจะอยู่กับเจ้า ZX6R เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็หลายๆคนที่ติดตามผมมานานๆมากๆก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะเอารถของเราเนี่ยไปให้เจ้าของใหม่แล้วนะครับคือต้องบอกก่อนว่าการขายครั้งนี้เนี่ยเป็นการเชิญกันนะครับทุกคนหลายคนก็ถามว่าจะไปเล่นตัวพันตอนไหนอะไรเงี้ยคิดมานานแหละว่าจะอัพดีไหมก็อยากได้รุ่นไหนแบบราคาไม่ค่อยแรงมากก็เลยดูเป็นคันหนึ่งไว้นะครับผมตระกูล Honda ตัวพันนะครับเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าเป็นตัวไหนก็เอาแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนแหละที่ติดตามกันมานานๆตั้งแต่รถคันนี้แหละเนาะไปงั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปหารถคันใหม่ของเรากันดีกว่าเว้ยก็ต้อง บอกลาจริงๆแล้วเหรอเนี่ยเจ้า ZX6R คือคันนี้เพิ่งผ่อนเสร็จไปด้วยนะทุกคนเพิ่งผ่อนเสร็จไปตอนนี้ราคามือสองมันก็น่าจะอยู่ประมาณ 200,000 220,000 ถึงประมาณ 260,000 ประมาณนี้เนาะแต่ว่ารถของผมเนี่ยวิ่งไปแค่ 6,000 โลเองก็น่าจะได้ราคาอยู่นะครับแต่เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าวันนี้ผมจะไปเอารถคันไหนนะจ๊ะ <laughs> ไป อุ้ย ก็ยังแรงอยู่ถึงทุกวันนี้นะจ๊ะ ไปครับทุกคน คือถามว่าทำไมถึงขายใช่ไหมคือไอ้จริงเราก็อยากได้บิ๊กไบค์คันใหม่แหละแล้วก็คันใหม่เพื่อที่เราจะได้เอาคอนมาทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยใช่ ก็จะทุกคนก็จะได้ไม่เบื่อกันด้วยว่าแบบเอ้ยเมื่อไหร่จะอัพตัวพันจะอัพตัวพันวันนี้ก็เลยจัดมาให้แล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่ารถคันใหม่ของเราเนี่ยจะเป็นยังไงทุกคนจะถูกใจหรือเปล่าสำหรับรถคันใหม่ผมนะฮะ บอกเลยว่าเจ้าของคนนี้นะครับคือเจ้าของรถคันนี้คือแบบเขาติดตามเรามาด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ผมก็แอบเห็นแวบๆนะครับใน YouTube อ่ะ เขาก็เป็นสายบิ๊กไบค์ในม.กรุงเทพเหมือนกันนะไป หูย พิธีการรับรถ คืนนี้ผมซื้อเป็นมือสองนะทุกคนไม่ได้มือหนึ่งนะเขานัดหลังมอครับน้องๆ หูรถเยอะจัดนะครับ เดี๋ยวขอจอด เข้าซองก่อนนี่กูจอดแบบว่าจอดแบบผิดฝั่งเขาด้วยทำไมหรอ สวัสดีครับ อันนี้เขาเรียกว่าแก๊งอะไรครับเนี่ย
แก๊ง
แก๊งอะไรนะ
Diamond Frost
ไดมอนด์ฟอร์สโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่หลังมอกรุงเทพแล้วนะครับถิ่นเดิมถิ่นเก่าที่เราเคยจากมานะครับวันนี้โอ้โหดูดิมีแต่รถเฟี้ยวๆตามมาดูรถก่อนดีกว่ามานี่สวัสดีครับพี่ฝากตัวด้วยนะครับ อันนี้รถอะไรครับเนี่ย
อันนี้ S50 R
S50 PA บวกบวกบวก
ใช่ครับ pre-order ด้วย
แล้วไหนรถพี่เนี่ย
อ๋อที่พี่คุยกับผมไหมเหรอ
ใช่
คันนั้นครับ
คันนั้นกูดูตรงนี้มีแต่สีเขียวไม่ชอบเลยเนาะพวกคาวา
พี่ขี่กี่ปีแล้วอ่ะพี่ต้องเปลี่ยนมั่ง
จริงดูดิ ฮะสปอนไม่เคยเข้า เฮ้ยอันนี้คาวานี่มีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
ZX6
เอ้านี่ZX6เหรออันนี้ตัวใหม่แล้วตัวใหม่ยัง
ใช่พี่ ตัวใหม่แล้วพี่ลายรังผึ้ง
อันนี้อะไรเนี่ย
ZX4
ZX4 มี4สูบ
ใช่
4สูบแล้วก็อันนี้
จะเรียกว่า Ninja 400 ที่ใส่ครอบหน้า ZX6
หุยทุกคนไม่อยากถึงรถของเราเลยอ่ะ เอาออกมาตรงนี้ได้ไหมเอาเลื่อนมาอีกนิดนึงได้ไหม
ได้เลยครับ
คือนี่ต้องบอกนะว่าเราเนี่ยคุยกันมาประมาณอาทิตย์กว่าแล้วเนาะว่าจริงๆพี่ก็โพสต์หาไปแหละว่าอยากได้ตัวพันอันนี้อ่ะบอกกันแล้วกันว่าเราจะมา turn รถกัน ใช่
ผมจะมา turn ZX6 ครับ
ใช่ทำไมตัวพันมันไม่สะใจเหรอ
ตัวพันมันกินน้ำมันเยอะพี่
เอากินน้ำมันเยอะ
ใช่พี่ผมก็เลยอยากได้คาร์ด600ไงกินน้ำมันไม่ค่อยเยอะมากออกทริป
คือแล้วก็อยากจะบอกว่าเอ้ยนี่เราเหมือนเราคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วนะเขาทำ YouTube นะครับเนี่ยชื่ออะไรนะครับ
ใช่ Spider X1 ครับ
ไปเด็กวันจริงๆอ่ะมีคนส่งมาให้ตั้งแต่น้องขึ้นปีหนึ่งมาบอกว่าเอ้ยพี่ไปถ่ายกับคนนี้หน่อยมีคนเคยบอกว่าหน้าเหมือนกันเคยมีคนเคยบอกว่า
เขิน ใช่พี่มีคนเคยบอกอยู่เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหมเอาเลย
เหมือนครับตอนปีหนึ่งคือจะเหมือนนะเหมือนจัดอ่ะคือแล้วก็อันนี้เราก็ทำบิ๊กไบค์ตั้งแต่
ม.6 เลยพี่
ม.6 แล้วมีใครเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยเห็นแล้วอยากถ่ายอย่างเงี้ย
ใช่ พี่ก็หนึ่ง
โอ้ย
<laughs> แต่ไม่ได้ทักพี่ซ่าไงเขิน
เป็นไง ช่วงนั้นไม่ค่อยได้
<laughs> พี่ผมไม่ค่อยกล้าทักไงเพราะว่าแบบ
เอาเหรอ
<laughs> เขินมาก
อ่ะเดี๋ยววันนี้มาเข้าเรื่องรถของเราดีกว่าคือแนะนำคันนี้หน่อยเร็วอ่ะเพราะว่าพี่ก็ไม่ค่อยได้ช่ำชองเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่ CB อ๋อโอเคคันนี้เป็น Cbr1000 RR นะครับไฟเบสก็เป็นปี 2018 คันนี้ประมาณจริงๆอ่ะในสเปคอเมริกาจะอยู่ประมาณ180แต่พอเข้าเมืองไทยปุ๊บโดนตัดอยู่130กว่าตัวเอง
เอาเหรอ ใกล้ๆคันนี้เลยนะแรงม้า
ใช่เพราะว่ามันตัดมาตรฐานอะไรสักอย่างนี่แหละของ Honda เขานำเข้ามาไง
คือแล้วก่อนคันหน้านี้เราขับอะไร CB6 CBR
CB 650พี่ตอนนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกันจริงๆก็เป็น CB 650เนี่ยแต่เป็น Pro Max
โอเค วันนี้ก็มารับรถแล้วก็อันนี้น้องๆมากันเยอะเลยก็เขินมาก
ใช่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขอโอนตังค์ให้เสร็จก่อน
นี่ มาเลยพี่
ยอดเหลือเท่าไหร่นะที่ว่าคุยกันไว้
จริงๆผมซื้อมา 380,000 ผมขอขายพี่มัน 400,000 ได้ไหม
ป้ายแดงมาเท่าไหร่ละ
ป้ายแดงประมาณ720,000พี่
อุ้ยราคาลงมาเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครึ่งๆอ่ะ
พี่ตีราคาของพี่250,000เพราะขับน้อย
จริงพี่อันนี้ขับน้อยจริง
คุยกันหน้านี้เลยอ่ะราคาคุยกันัเลย
อ นนี้ขับน้อยจริงพี่ซ่าขับน้อยจริงไม่6,000 กว่าเองรถกี่ปีนะพี่6
ใช่ 6,700
ปี
6 ปี
ขับปีละพัน
ใช่ปีละพันอ่ะน้อยๆยอดต่ำมันก็200,000 250,000นี่ตีไปเท่าไหร่
ผมให้ราคาพิเศษกัน350,000ไป
100,000อ่ะไม่ใช่หมายถึงว่าส่วนต่าง100,000
อ๋อโอเคพี่
ส่วนต่าง100,000อ่ะเดี๋ยวโอนเลยโอนต่อหน้าทุกคนเลยนะครับทุกคนตังค์มีไม่ถึงหรือเปล่า
อ่ะ เดี๋ยว
ปึ๊บ
อันนี้แสนเดียวพี่
ปึ๊บ โอเค100,000แป๊บนึงเรียบร้อยโอเคครับทุกคน
โชว์ลิฟต์หน่อยครับ
นี่โอนเรียบร้อยแล้วนะครับไม่รู้วันนี้รถนายแล้วนี่รถพี่แล้ว ก็เพราะว่าหลายๆคนคอมเมนต์มาว่าอยากได้ให้พี่ขับตัวพันบ้างอะไรเงี้ย
<laughs> นี่ไงตัวพัน
อันนี้พี่ไม่เคยขับบอกเลยไม่เคยขับ CBR 1000เลยนะ
เป็นรถที่ friendly กับ user มาก
แล้วกุญแจเราไม่ให้พี่แล้วมั้ง
อ่ะกุญแจ
นี่ครับทุกคน อันนี้ไม่กูทำคอนเทนต์แกล้งคนอื่นจนคนไม่น่าเชื่อแหละอันนี้จริงๆนะครับทุกคน อันนี้คือจริงๆนี่ดูหน้าบัตรดูหน้าบัตร
ใช่
นี่ยังไง ดิจิตัลแล้วเดี๋ยวเรา
มีอะไรสอบถามไหมครับรถใหม่
มันมีกี่โหมดอะ
อ๋ออันนี้ผมปรับเป็น user 2 ก็คือ user ที่ผมตั้งขึ้นมาเองแต่ถ้าพี่อยากปรับเป็นแบบ standard ก็ปรับได้เลยเอา
เอาแบบแรงสุดอะ
แรงสุดใช่ไหมพี่
พี่ชอบเป็นคนขับรถแรง
โอเคได้เลยนี่เลยพี่แรงสุดใน user 1 1 1 1 1 1หมดเลยนะ
ได้ โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ลองไปขับดูก่อน
ได้พี่
ว่ายังไงเดี๋ยวว่ากัน
ได้
นี่ครั้งแรกในชีวิต
เสียงท่อเสียงท่อวึนวึนวึน
เสียงท่อก่อนนะสตาร์ทยังไงเนี่ย
อุ้ย
เย้เสียงตัวพันนะครับน้องๆขับตัวพันแล้วมีอะไรปะ อุ้ยขอไปขับก่อนแล้วกัน
She wanna ride with me. She wanna ride with me. She wanna ride with me. 'Cause you know I get down, baby. You know how I ride hitting corners. The OGs in the hood try to warn us to watch out for these suckers in your waist and icy. On the dance floor, all the ladies like me. Make 'em fall in love and
โอเค อุ้ยครั้งแรกได้ขับ CBR 1000นะครับ เอาจริงๆนะเพราะว่าคันนี้เนี่ยก็เป็นรถที่ผมแบบใฝ่ฝันตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วนะตั้งแต่มันเป็นโฉมเก่าอะตั้งแต่มันเป็นโฉมนี้อะไรผมขึ้นรูปให้ดูปึ้ง แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้มีกำลังซื้อไงเฮียตื่นเต้นนะเนี่ยอุ้ยผมไม่ได้ตื่นเต้นกับรถบิ๊กไบค์มานานมากแล้วล่ะเดี๋ยวลองไปขับดูแบบเอา feel ให้เพื่อนๆได้ดูนิดนึงแล้วกัน อุ้ยแต่ขับดีนะเนี่ย แต่ความหมอบนี่ความหมอบ ZX6 เนี่ยจะหมอบกว่านิดนึงนะหมอบกว่านิดนึงแหละอ่ะลองขับดูแล้วกัน quick shift up down โอ้ย อุ้ยเฮีย quick shift down อ่ะ อุ้ย quick shift โคตรนิ่มอ่ะ อุ้ยกูชอบ quick shift down อ่ะเฮียมันเป็นของกูจริงๆแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> อุ้ยขับดีนะเนี่ยชอบ shift down อ่ะ shift down มันแบบมันเนียนนะปกติผมต้องกำคลัตช์ไงอันนี้คือแบบเนียนๆเลยอ่ะ ขับต่อ quick shift up down อุ้ยชอบอ่ะ โอ้ยขับดีจัดอะ ว้าย น้องสาวไม่ดูทางเลยนะแต่พี่จะตีให้ ไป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 เอาจริงว่าขับง่ายกว่า ZX6 อีกอะ ขับสบายกว่าอีกอะโอ้แต่ถ้าขับไปนิดนึงนี่ก็เริ่มปวดแขนละ เสียงท่อไม่ดุร้ายเท่า ZX6 นะเพราะว่า ZX6 ของผมเนี่ย ใยแก้วมันไม่มีแล้วคันนี้เสียงยังนุ่มอยู่เลยอะเดี๋ยวลองเตะเกียร์หน่อยวะ โอ้ย โอ้ยชอบอ่ะเฮีย เดี๋ยวหาจอดดูรถนิดนึงดีกว่าเอาแบบ feel แบบเท่ๆสวยๆหน่อยให้ดูความสวยรถคันใหม่ของเรา คืออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทุกคนจะถูกใจหรือเปล่านะยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาดูหน่อย เดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วกัน นี่ ก็เพิ่มตังค์100,000เนาะก็ถือว่าคุ้มแล้วได้ตัวพันมาเลย สวยนะเนี่ยตัวแบบ all black ดำๆแดงๆหน่อย โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ก็ทำตามความฝันตอนเด็กเรียบร้อยนะครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ สวยนะเนี่ยเอาดีๆชอบตรงหน้าจอที่ว่าเป็นดิจิตอลด้วยเนี่ย ไปครับ เดี๋ยวเราลองไปเรื่อยๆ โอ้โห ตัวดาวเนี่ยดีจัดเลยอะ โอ้ถือว่าโอเคมากเลยอย่างที่น้องบอกว่าเป็นตัวพันที่ขับง่ายเป็นตัวพันที่แบบ friendly กับ คนขับอะ โอ้ดีว่ะ อยากลองบิดนิดนึงอะบิดได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ย โอ้โหชอบว่ะคือเสียงแบบเสียงดาวเกียร์คือแบบพวกมันยังเหมือนพวกแบบรถสปอร์ตอ่ะ เหมือนรถผมอ่ะเวลา shift down แล้วเสียงมันแบบไม่มีช่องว่างไอตัวกำคลัตช์อ่ะแล้วเสียงมันเลยต่อกันมูบูอย่างเงี้ย ชอบมากอ่ะอย่างเงี้ย ไปครับไปกันต่อ ดูนะตอน shift down อ่ะ ดูดิโอ้โห เสียงนี้ เดี๋ยวขับวนไปหาน้องก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปปิดคลิปตรงนู้นเลยแล้วกันเนาะ ดูดิเฮ้ยเสียงดีจัดอะ ก็ยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับทุกคน <laughs> ยังไงก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับรถคันใหม่ผมถ้าใคร ชอบไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะเดี๋ยวกลับไปหาน้องก่อนแล้วกัน คือเมื่อกี้ไปขับมาเนี่ยชอบแบบว่า shift down มากเอาที่แบบเสียงแม่งแบบเท่นะตอน
ชิปดาวโรงงานเลย
shift down อ่ะเป็นไงแล้วรถพี่ไปขับบ้างไงล่ะ
เอ้ยยังไม่ได้ขับเลยผมเอาไปลองขับแล้วกันไปขับเลยไหม
ไม่ให้ขับ
เฮ้ยพี่ไม่ให้กุญแจผมเลยอ่ะ
เอาให้ทำไม
<laughs> พี่บิดผมเหรอ
ไม่ก็ คือตอนนี้พี่รู้สึกไม่ชอบอย่างหนึ่ง
ทำไมอะพี่
พี่ไม่ชอบชิลอาจจะสูงไปหน่อยพี่ขอคืนได้ไหมพี่ขอคืนได้ไหม
ขอหัก 50,000
โอ้โห พี่ไปขับนิดเดียวเองไม่เสื่อมอะไรหรอกพี่ให้ค่าน้ำมัน100โอนกลับมา 99,000
99,000อ่ะ 90,000 ป่ะ
ไปคนดูงงไอ้เหี้ยคนดูงง
90,000
ซื้อ turn กันนี่วันเดียว
อันนี้ไม่น่าเรียกซื้อเลยเรียกเช่า
ไม่คือพวกนายเนี่ยพวกนายเวลาดูคลิปเนี่ยพี่แกล้งคนนู้นหน่อยแกล้งคนนี้หน่อยก็โดนแกล้งเองบ้างมันจะเป็นอะไรวะ
แกล้งคนดูอีกแล้ว
เฮ้ยแต่อันนี้ดีจริงในอนาคตอาจจะเปลี่ยนความคิดแล้วว่าอยากได้ตัวพัน
เฮ้ยจริงป่ะเนี่ยพี่
แต่โอนตังก่อนเดี๋ยวเพิ่งพูดเยอะมา
90,000
99,000 99,900ไม่ใช่ไม่ค่าน้ำมันไม่ใช่1,000 99,900นะครับน้องๆ 99,900 นะ
โอเคพี่เดี๋ยวผมเอาสลิปให้ดู
คือวันนี้อย่างที่บอกคือ
เนี่ยเรียบร้อยพี่โอนไปแล้ว
เรียบร้อย แล้วเรียบร้อยคือจะบอกว่าดูเพื่อความบันเทิงนะครับอย่ามาด่านะครับคือเวลาแกล้งเนี่ยผมก็ไม่รู้เขาถ่ายคอนเทนต์อะไรวันนี้เรามารีวิวรถกันเอาจริงๆเรามารีวิวรถกันแล้วก็เดี๋ยวฝากไปดูที่ช่อง
ใช่ใช่ ใช่ ไปได้อีกวันเลยครับ
ใช่ครับแล้วก็ฝากมาดูช่องผมด้วยนะครับผู้ติดตามเยอะแต่วิวบัตรซบมากไม่เป็นไรช่วงนี้
นี่กำลังซึมซับตัวพันเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานก็อาจจะมีโอกาส
อาจจะมี EP จริงก็ได้ใครจะไปรู้
ใช่
อันนี้คือเฉลยไปแล้วใช่ไหมเนี่ยคนดูงงอยู่คนดูทำได้อย่างเงี้ย คือเราไม่ได้โกหกนะคือ turn กันแค่2 ชั่วโมงหลังจากนั้นก็กลับมาคืนแค่นั้นเรื่องนั้นเราไม่ใช่การโกหกคือ turn จริงๆแต่ว่า turn แล้วเอามาคืนถ้าชื่อตั้งชื่อคลิปขนาดนี้มันก็จะยาวไปไง งงมาเลย ยังไงก็ฝากไปดูกันด้วยนะครับผมโอเคทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้ก็คอมเมนต์กันมาเยอะได้วะดูอย่างเดียวก็ไม่ไปคอมเมนต์กันเลยวะ โอเคครับทุกคนวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
บ๊ายบายครับ
สัญญาไว้แล้วนะครับว่าจะไม่ขายคันนี้แน่นอน แต่หลังจากที่ถ่ายคลิปวันนี้ไปบอกเลยว่าก็มีอาการอยากได้ตัวพันเหมือนกันนะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าผมเหมาะกับตัวพันตัวไหนลองป้ายยาผมมาหน่อย คอมเมนต์กันมาแล้วกันเดี๋ยวผมมาอ่านเผื่อในอนาคตเราจะจัดอีกสักคันหนึ่ง